โอ้โหดาดไม่ขึ้น โยนขวานทิ้ง เซตนี้ใช้แบบนั้นไม่ได้ ใช้แบบทุกคลิปที่ผ่านมาไม่ได้ ไม่ได้เล่นสายกระทืบแล้ว อือหือ บาลานซ์ ตะกี้เห็นสตรีมเมอร์ <laughs> อยู่ขอบอยู่ขอบกำแพงบ้านใหญ่ละ
Run to the opposite side of the map.
<coughs> Hey Siri, play me some depressing music.
Jenny Walao. We gotta go, we gotta go, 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 go.
<laughs> You see? I knew it. They confirm enter the door at first to shortcut there.
Bye guys! You're on your own.
Oh, that guy's dead. Bye.
มีสองประตูให้เลือก ระหว่างประตูบ้านใหญ่กับ ประตูนู้นแต่ว่าประตูนู้นดีกว่าเพราะว่า เขาปั่นชิลคนเดียวอะเนาะ อือฮึเฮ้ยเดี๋ยว นั่นไง แม่งไม่ได้สังเกตดีๆไงแม่งเนียนซะด้วย แม่งเนียนซะด้วยไง อืม อ่ะพัง นี่ โอ้โหเฮ้ยมันมีสามไม้ติดตรงนี้บ้าปะเนี่ย แต่ก็มีข้างในอีก โอ้ยไอ้ตรงนี้ไงก็ต้องพังไป บ้าไปแล้วเกมทำอย่างนี้ จะให้ killer เล่นยากอะไรขนาดนั้นวะ เอ้ยลืมไปเลยว่ามีเสาขาวบ้าเอ้ย ไม่ทันนี่ไง อ่ะไปเอาไอ้นี้ดีกว่าผี มาจะได้กระทืบเร็วขึ้นด้วย วิ่งกลับไปแล้ว คุมเครื่อง ปุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่เครื่องนี้ที่ระเบิด เอ้าไปมึง เครื่องไหนวะ ไม่เห็น มันก็โดนล็อกหมดไม่ใช่หรอ อ๋อ เราว่าอะไร อ๋อ โดนล็อกหมด <laughs> โดนล็อกหมดแล้วมันอันนี้ใช่ปะไม่ระเบิด อืม ดึงเลย
Oh my god, on me. What? I can't even dramaturgy. Oh no.
G G.
What?
เครื่องยังล็อกหมดอยู่ มันเลยไม่ระเบิดไง โอ้ ปิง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  แล้วเจอทวิตทีวีไงตาเนี้ย อ่ะ เห็นละ มีคนวิ่งไป สองคนเหรอ อืม มีคนเข้า อืม นืดมันผี สวย <laughs> วันนี้ แล้วตายไปแล้วคนหนึ่ง เจอแต่สองคนนี้ เจอแต่นะ เจอแต่เคสกับเฟลิกอะ อีกสองคนไม่เจอ อ่ะ ได้สแต็กอีกรอบ อันนี้อยู่ของข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูบ้านใหญ่ เอ้าไม่ใช่ตะกี้ไม่ใช่บ้านใหญ่ตะกี้เป็นใต้ดิน ต้องไปเครื่องนั้นนะจริงๆผมจะไปเครื่องข้างหน้าน่ะ อ่ามีคนเข้า ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวนะ แปลกๆมันวิ่งหายไปเลยช่างมันอ๋อมันวิ่งออก ทืบไปก่อน ไป หืม ข้างล่างเหรอ รู้ได้แล้วว่าเรามาแล้วเนี่ย อ่าสตรีมเมอร์ โอ้โห เก้าอี้ กระทืบเร็ว เก้าอี้บังหูรอดตัวนะสตรีมเมอร์มันกันโดนทูแท็บ
He's trying to find me.
You got eyes on him, ah?
Yeah, cause he I I accidentally run into him.
There's a white crystal inside.
<clears throat> Yeah, sian.
Oh my god. I can hear you.
โอ้โห โอ๊ยไอ้โดนเฉย ออร่ามานี่เร็ว จุกมิตินาว โอเค โอ้ย งง งงกับรอยเท้า
You guys are here. Are you doing yellow gen?
Smack in the face.
No.
Mace to the face.
I'm doing a gen near it though.
Yeah, I'll do the yellow gen. Yellow gen. Oh, I see you on the second floor.
Oh my god.
Uh, no, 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 he's not here.
What is
What the heck?
that?
<laughs>
Huh?
He have he lost.
I thought he following you.
He never happened. He lost me.
ไม่มีกระทืบออร่าด้วยไง รอบนี้ โอ้โหเข้าเข้าออกออกกันชิบหายเลยตีนี้ อืม ก็ดูไม้ตรงกลางดิแล้วมันอะไรวะนะ โอ้โห บอกกูที คืออะไร พับไม้ก็พังไม้เร็ว โอเคมีสติอยู่ฉีกซ้าย โอ้โหไม่ได้ออร่ากูถามจริง มันเดินเข้าวงออร่าไปแล้วนะเว้ย ดูไม้แม่งรอบเซฟ จะบ้าตาย แม่งไม้อะไรก็ไม่รู้เกม อือหือ ดูดิดูไม้แม่งต่อดิ บ้านใต้ดิน ทันไหมวะเสาขาวคือมันไปแขวนทันอะถึงอะแต่ว่าแบบทันก่อนเครื่องเสร็จไหม อืมทัน เฮ้ยหัวติด <laughs> สตรีมเมอร์อะไรนะสตรีม สตรีมเมอร์ มานี่
The house going down. Better zao, D B D. D B D.
Yeah, why never talk?
Eh, why my...
You running to him no more.
Wait. No, cause my thing never see.
Oh, say you know. What thing? Oh my god,
Got wiretap meh?
Oh, I died.
Gabby.
Eh?
ตรงกลางนั่นมันไม้แบบโคตรเที่ยเลยรอบเนี้ย ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ปั่นเครื่องนี้ เครื่องข้างหน้าปั่น เดี๋ยวไปกระทืบก่อน กระทืบแล้วก็ไปเอาอาผี ไปเอาผีที่เอามาพังไม้ <laughs> ไม่ได้เอามาส่งผีเลย โอเค หิวกันเร็วมากนะ มีคนกลับมาปั่น เล่นเนียนกันแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลย ทันดี ต้องทันดี
Zero already, what?
Yeah, drop to zero 了。That's why I wanted to do the basement one, cause the basement one,
Never mind, go back do the basement one.
basement one 可以做。
No, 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 no!
No, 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 no.
No, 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 no!
继续。
กระทืบ พักทองทำเควส เครื่องนี้ไม่ล็อก แสดงว่าอะไร มีคนปั่น วิ่งไปละ โอ้ย ปล่อยมัน เขาเก็บลาย ขี้เกียจหา ทืบทวงเกมไปก่อน ปักเอาไว้ เผื่อเขาวิ่งไป จะได้รู้ โอ้ย เหมือนเจอคนนะตะกี้นี้ ข้างหน้านะ แล้วเก็บขวานมาแล้วอีกไง วิ่งช้า อุ้ย ปักอะไรอ่ะ อ๋อ แล้วไม้ตรงนี้ก็ไม้โหดด้วยนะ สองไม้ ไม้ขอบแมป เรียบร้อย เบลิก
No.
We need a void crystal.
No.
插进去 then too fast.
Oops.
Have chase.
Hey, what? Can shoot through the thing? Nah. The thing.
Manama, no one got Manama. Oh no, too dead.
ปั่น บ้านใต้ดินกับบ้านไปใต้ดินก่อนดีกว่าใต้ดินมันตามยาก ไปเข้าอันนี้ว่ะประตูมิติว่ะ แรง อืมสตรีมเมอร์โอ้ยแฟต
It's on me. Oh, fast. Right beside, die beside hole.
ไม่โดนแฟดได้ไงวะตะกี้นี้ ต้องไปกระทืบเครื่องข้างบนเนี่ย หืมเข้าประตูมิติ ปิง ให้ตายสิทำไมพอกูจะเจอคนสุดท้ายมันต้องมาปิงอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย What the hell เกม กระถางต้นไม้นิดนึงแม่งก็นับ ฮะ ไอ้เหี้ยเกมเออ โอ้ย แม่งเอ้ยกระ อะไรนักหนาวะเนี่ยเกมถามจริงดิ ทืบ แล้วก็ยากอีก กระทืบแรงหมดไปนะว่าไง ข้างบนกลับไปปั่น นั่นไงโอ้ คืออยู่ดีมันไปจิ้มโดนคนที่โดนแขวนได้ไงอ่ะผมเอียง ทั้งทั้งที่ผมเอียงแล้วอ่ะ คิดดูดิ เกมปัญญาอ่อนถึงขั้นนั้นอ่ะ
Check this.
You guys are there.
Oh, nice.
Oh my god, why are you here?
Bye, I'm out of here.
Silence landing.
Silence landing for the win. It's not on me, by the way.
He's inside the bottle.
Okay.
Yep, he's inside the bottle with me. You open door, bah.
Okay, I'm at.
I I loop him inside here.
Wait, slugging in the void is like
Oh shit, I got hit.
next level. Oh, never mind.
โอ้โห auto aim นี่มันอะไรกัน แต่ ที ที วี ตาย ประตูนี้ไม่เปิด น่าจะเปิดประตูนั้นไงตะกี้แดงละ เห็น ตะกี้เสียงท่อปะโอ้โหโคตรพลาดเลยพลาดนิดเดียวแม่งเกมไม่ไปล็อกคนนี้ให้ทั้งที่เอียงไปอันนี้แล้วนะ เอียงไปหาคนช่วยแล้วนะ จี จี ไปสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์ไม่ตอบนะ แต่ว่ายังอยู่นะ ยังอยู่สามคนยังอยู่เฟรดี้ออกไปแล้วสตรีมเมอร์ออกไปแล้ว ออกไปหมดเลย ก็ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ